สองตัวสามตัวครับสามตัวท่านผู้ชม นี่หนึ่งตัวครับ สองตัวครับตัวนี้ฝังทรายนะครับ สามตัวครับตัวนี้ไม่ได้ติดอวนนะครับ นี่ตรงนี้สองตัวครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะตัวผู้กับตัวเมียนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเอ่อเนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยหลายวันเลยครับท่านผู้ชม มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยครับโดนไข้หวัดใหญ่เล่นงานครับปวดเมื่อยไปทั้งตัวครับก็หลายวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยครับท่านผู้ชมอีกอย่างครับก็มาประจวบเหมาะกับช่วงน้ำน้ำตายครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ลงหลายวันเลยครับ เมื่อวานเนี่ยน้ำน้ำเริ่มลงแล้วครับท่านผู้ชมก็เลยเอาอวนมาวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับแต่ว่าตอนที่มาวางเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็ ชวนท่านผู้ชมมา กู้กันวันนี้เลยดีกว่าครับท่านผู้ชมน้ำลงแล้วครับท่านผู้ชมน้ำลงเยอะแล้วครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นอีกนะครับไปดูกันเลยครับดูกันที่หัวแรกครับท่านผู้ชมก็จะมีทั้งหมดสามหัวนะครับไปดูกันหัวแรกครับ หัวแรกครับท่านผู้ชม ไล่ดูกันไปเลยครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่า ลมแรงมากครับ แล้วก็เป็นคลื่นหน่อยๆด้วยครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขยะครับ นี่ตรงนี้มีมีแมงดาครับท่านผู้ชมใกล้แมงดามีปูครับนี่ครับ มีปูครับ แล้วก็แมงดาครับ เดี๋ยวปลดเลยดีกว่าครับ ใส่ถุงมือก่อนครับ เดี๋ยวโดนปูหนีบอีก แดดดีมากครับท่านผู้ชมตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆครับเกือบเกือบห้าโมงครับ นี่ครับแมงดา รอบนี้เนี่ยไม่มีไข่ก็เอาไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปแกงสักมื้อครับ ปลดยากหน่อยครับ ดึงวนดีกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมใส่ถังครับ ปูครับปู ปูนี่ตายไปแล้วครับ นี่ครับ ตายไปแล้วครับ ไซส์สวยด้วยครับ นี่ครับ ไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวอวนเนี่ยค่อยย้อนมาแต่งอีกทีนึงครับ ขยะก็เยอะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะห่างๆครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้มีแมงดาอีกแล้วครับ นี่แมงดาครับ ตัวหนึ่งครับ ตรงโน้นก็มีครับท่านผู้ชมเห็นไกลๆนู่น มีอีกตัวสองตัวครับ เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อนครับปลดตัวนี้ก่อน นี่ครับ ปลดยากหน่อยละครับ พันเส้นแน่นเลย หลุดแล้วครับ ไปกันต่อครับ นี่ตรงนี้สองตัวครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวปลดดูก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวมาดูไข่อีกทีว่ามีตัวเมียบ้างหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นี่น่าจะมีไข่ครับท่านผู้ชม เห็นตัวมันหนักๆนะครับ ก็เดี๋ยวปลดก่อนครับปลดก่อน แล้วก็ดูอีกทีว่ามีไข่หรือเปล่า ปั่นกันนี่ลุกลุงนังหมดครับ แน่ใจอยู่ยังไง หลุดแล้วครับ ดูไข่กันครับมีไข่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่มีไข่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีไข่ครับขาวๆนี่ครับสองจุดเนี่ยครับ นี่ครับสองจุดนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ไข่มันครับ ใส่ถังครับ อีกตัวหนึ่งครับ ไปแล้วครับ ใกล้กันก็มีอีกตัวนึงครับท่านผู้ชม นี่ครับ เรียบร้อยครับ สามสี่ตัวนี่ก็เต็มถังแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ หัวแรกนี่ใกล้จะหมดแล้วครับ ได้ปูมาตัวนี่ตรงนี้มีปูครับมีปู แต่ว่าน่าจะตายไปแล้วครับ นี่ครับ พวกปูหินมากินด้วยครับ ตายไปแล้วครับตายไปแล้วท่านผู้ชม นี่ครับแต่ว่ายังมีเนื้อนะครับยังใช้ได้ครับยังใช้การได้ ไปดูกันต่อครับ ปลาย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 หัวเนี่ยรู้สึกว่าจะโล่งครับ ไม่ค่อยมีตัวเลยครับท่านผู้ชม หัวแรกนี่หมดแล้วครับ ไปดูหัวต่อไปครับ หัวที่สองครับมีปูครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะเจอแดดร้อนเกินแล้วครับ ช่วงน้ำลงเนี่ยน้ำก็โดนแดดครับน้ำร้อนเกินครับ ได้แล้วครับ ใส่สวยๆครับ ไปดูกันต่อครับ หัวที่สอง เกือบจะเข้ากลางหัวแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า เอ่อได้ปูแค่ตัวเดียวครับ ตรงนี้ต้องยกดูหน่อยครับเพราะว่าน้ำมัน น้ำมันขุ่นครับมองไม่เห็น น้ำขุ่นมากครับตรงนี้ ยกดูดีกว่าครับ โล่งๆครับ มีแต่ใบไม้แล้วครับ ผมไม่มีตัวเลยครับท่านผู้ชม หัวสองยังไม่มีตัวเลยครับ ไม่มีแล้วครับจะสุดหัวแล้วครับ นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ น่าจะตายไปแล้วเหมือนกันครับ ปลดครับปลดปลด ตายแล้วครับ ตัวนี้มีไข่ด้วยครับ ถ้ายังเป็นเป็นอยู่นี่ผมปล่อยนะครับ มีไข่ด้วยครับแต่นี่ตายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เอาไปครับ หัวที่สองหมดแล้วครับ ขึ้นหัวที่สามครับหัวสุดท้ายครับ ไปดูกันเลยครับ ตัวที่สามนี่เริ่มมาเดินมานิดนิดนึงครับมีปูท่านผู้ชมนี่ครับ สองตัวสามตัวครับสามตัวท่านผู้ชม นี่หนึ่งตัวครับ สองตัวครับตัวนี้ฝังทรายนะครับ สามตัวครับตัวนี้ไม่ได้ติดอวนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดอวน แต่ว่าฝังทรายอยู่ใกล้ๆกับคู่ของมันเนี่ยครับ นี่ครับท่านผู้ชม สองตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับหมดเลยครับ นี่ตัวที่ฝังทรายครับท่านผู้ชมนี่ก็ไม่ได้ติดอวนนะครับ เอาติดอยู่นิดหน่อยครับติดอยู่นิดหน่อยนี่ครับ ติดอวนอยู่เส้นเดียว เรียบร้อยครับ ตัวอื่นต่อครับ สามตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ครับ ตัวนี้นี่ก้ามหักไปหาก้ามก้ามหักไปอันหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ยอมปล่อยครับไม่ยอมปล่อยอวน หลุดไปแล้วครับแต่ว่าไม่ยอมไม่ยอมปล่อยอวนครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวค่อยดึงอวนอีกทีนึงครับ จะปลดตัวนี้ก่อน ลมแรงมากครับ สวยๆครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ครับตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ไม่ยอมปล่อยเนื้ออวนเลยครับ งัดกล้ามนะครับ ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ ไปกันต่อครับ นี่ตรงนี้มีปูอีกครับมีปูอีก นี่ครับ ครับ ตายไปแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับหลุดแล้ว ตายไปแล้วครับ หัวที่สามเนี่ยเข้ามาครึ่งหัวแล้วครับ ได้ปูมาสามตัวสี่ตัวครับสี่ตัว ตรงนู้นมีปลาครับ ปลาตัวหนึ่งครับ นี่ครับปลา สวยๆนะครับจาระเม็ดครับ นี่ครับปลาจาระเม็ดครับ นะครับ นี่ครับ แกงส้มครับท่านผู้ชมแกงส้มอร่อยครับ ไปกันต่อครับ จะหมดหัวแล้วครับจะสุดหัวแล้วครับท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยน่าจะน่าจะมองตาเปล่าไม่เห็นแล้วครับต้องยกดูครับ มีแต่ขยะครับ แต่ขยะกับกิ่งไม้ ไม่มีตัวแล้วครับท่านผู้ชม หัวที่สี่นี่หมดแล้วครับ หัวที่สี่นี่หมดหัวแล้วครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต แต่งอวนนิดนึงครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวค่อยสรุปขึ้นไปสรุปกันบนดอนอีกทีนะครับ ขออนุญาตตรงนี้แต่งอวนแล้วก็ปลดขยะอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันบนดอนครับ ปลดขยะแล้วก็แต่งอวนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็มาสรุป ผลงานของเราวันนี้กันดีกว่าครับเย็นมากแล้วครับท่านผู้ชมก็ใช้เวลาปลดขยะแล้วก็แต่งอวนไป สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกัน ผลงานของเรากันวันนี้นะครับ เทนะครับท่านผู้ชม ดูกันใกล้ๆครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นี้ก็จะเป็นแมงดาแหละครับแมงดานะครับแมงดานี่สี่ตัวห้าตัวครับแล้วก็ปูครับ ปูเนี่ย เอ่อ สอง สี่หก เจ็ด ปูนี่เจ็ดตัวแปดตัวครับท่านผู้ชม แปดตัวครับตัวนี้หนีบหนีบแมงดาอยู่ครับนี่หนีบแมงดาติดอยู่นี่ครับ นี่ครับปูนี่แปดตัวแมงดาเนี่ย แมงดาเนี่ยห้าตัวครับท่านผู้ชมมีทั้งตัวที่มีไข่และไม่มีไข่นะครับแล้วก็ปลาอีกตัวหนึ่งครับปลาจาระเม็ดอีกตัวหนึ่งครับ ก็พอได้กับข้าวครับท่านผู้ชมพอได้กับข้าวครับพอรอดมื้อนะครับหลายวันแล้วครับท่านผู้ชมไม่ได้ลงมานะครับไอตัวนี้นี่มีไข่นะครับท่านผู้ชมมีไข่นะครับส่วนตัวที่ไม่มีไข่นี่ก็เดี๋ยวเราเอา ไว้ทำกับข้าวนะครับก็เก็บเก็บไว้ครับท่านผู้ชม เผื่อว่าวันหลัง ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็จะได้พวกนี้เป็นกับข้าวนะครับ ดูใกล้ๆอีกทีครับ นี่ครับท่านผู้ชม เยอะเลยทีเดียวครับ บางตัวก็กำลังจะหนีแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมคงต้องลาท่านผู้ชมกันตรงนี้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวเก็บพวกนี้ใส่ถังนะครับ ก่อนจากกันไปครับก็รบกวนฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็คงต้องลากันตรงนี้เลยดีกว่าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ